รีวิวนี้พลีชีพสุดๆ รูปเมื่อกี้แต่งค่ะ และนี่ก็คือหุ่นจริงพังมาก สู่หุ่น lean ภายในหนึ่งเดือน จะบอกว่าต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยบิวซี่โครงร้าวค่ะพอไปเล่นสโนว์บอร์ดมา แบบนี้เลย ก็เลยทำให้บิวเนี่ยออกกำลังกายไม่ได้ครึ่งปีเลยค่ะ
เกือบ
พอกลับมาออกมันก็เจ็บอีก เลยทำให้หุ่นพัง แบบนี้ค่ะ แต่โชคดีที่เป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วเลยทำให้มีกล้ามเนื้ออยู่บ้าง
ก็เลย
แต่มันทั้งหนาทั้งเพละไม่ไหวอะทุกคน นี่น่าจะเป็นช่วงที่อ้วนที่สุดในชีวิตแล้วใส่อะไรก็ไม่สวย
ใส่
ไม่มั่นใจ แน่นแล้วก็อึดอัดไปหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวช่วย บิวก็ได้เข้าไปปรึกษาคุณหมอที่ Luxe Bangkok Clinic ค่ะ แกเรามันวัยสามสิบกว่าแล้วอะน้ำหนักมันลงยากมาก นี่ดูเสื้อผ้าใส่ไม่ได้แล้วรูดซิปไม่ขึ้นค่ะ ทุกคนมันแย่มากคือบิวอะต้องถ่ายงานตลอดเวลาไงเลยต้องดูแลหุ่นขนาดไม่ได้ทานข้าวยังหนักไปเกือบห้าสิบสามกิโล และนี่ก็คืออาทิตย์แรกหลังจากที่บิวเข้าโปรแกรม
หลัง
lean กับคุณหมอค่ะ คือมันไม่ได้อดอาหารนะทุกคนใช้ชีวิตได้ปกติเลยรู้สึกสบายตัวมากขึ้น
ใช้ แต่
แล้วก็ตัวเบามากขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นอาทิตย์ที่สองค่ะ ทุกคนเชื่อไหมกางเกงตัวนี้เคยรูดซิปไม่ขึ้น เราก็ติดตะขอไม่ได้ค่ะ ตอนนี้คือใส่สบายมาก และนี่ก็เป็นร่างที่ครบหนึ่งเดือนค่ะทุกคน มัน lean มาก น้ำหนักบิวลงไปประมาณ สามถึงสี่ โลนะคะ แต่คือเราไม่ได้โทรมเลยอะกลับมาหุ่นสวย ใช้ชีวิตปกติ
ใช้
ไปออกกำลังกายทำกิจกรรมเต็มที่เลยค่ะ จะบอกว่าที่
ค่ะ
Luxe Bangkok Clinic เนี่ยคุณหมอเขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงเลยนะคะ
เนี่ย
เพราะฉะนั้นมั่นใจแล้วก็ไว้ใจได้เลยนะคะ ว่าปลอดภัยแน่นอนแท็กคลินิกไว้ให้นะลองทักเข้าไปคุยได้เลย
เดี๋ยว นะ